สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นี่นะคะที่เราไปตัดอ้อยกันเมื่อเช้านะคะ ที่ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ ตอนนี้ก็เอามาแบ่งให้กับคุณแม่วันดีนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นของพ่อใหญ่ทองคำนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาการของพี่มีนานะคะ นี่นะคะ พี่เล็กได้แยกพี่มีนาออกนะคะ ออกจากคอกแล้วนะคะ ก็คือพี่มีนาจะยืนอยู่ประมาณตรงนี้นะคะ ไม่ถึงคอกนะคะ ส่วนน้องตุลาแล้วก็คุณแม่อยู่ในคอกนะคะ ตอนที่เรามาถึงเมื่อเช้านะคะ ที่เรามาถึงก็ที่คุยกันว่าพี่เล็กไปรับคุณตาหมอธรรมนะคะ มาเป่า มาเป่าพี่มีนาเราก็ได้คุยไปแล้วนะคะ แต่เราถ่ายไว้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ เอฟ ซี ค่อยเข้าไปชมได้นะคะ แล้วตอนนี้คุณตาหมอธรรมก็ได้ได้ไปเป่าเป่าคนนะคะ ก็คือคุณตาหมอธรรมนี้เป่าทั้งช้างทั้งวัวทั้งคนนะคะ มาเป่าพี่มีนาเราก็ถามดูอาการ คุณตาบอกว่าพี่มีนานี่อาการถือว่าเป็นในระยะเริ่มต้นนะคะ ไม่ไม่เป็นหนักเหมือนกับช้างที่บ้านตากลางบางเชือกนะคะ ที่ลิ้นเป็นสีม่วงแต่พี่มีนายังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ คุณตาเป่าได้สองวันแล้วค่ะ แล้วก็ วันนี้คุณตาบอกว่าพี่มีนาก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ตามที่เราได้คุยกับคุณตาหมอธรรมนะคะ พี่มีนาเราก็ถามคุณยายคุณยายก็บอกว่าพี่มีนากินหญ้ากินอะไรได้แล้ว ถ่ายเป็นก้อนแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านถ่ายเป็นก้อนแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ร่าเริงเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ากินหญ้ากินอะไรได้แล้วนะคะ ให้รักษาแบบวิธีชาวบ้านนะคะ ให้หมอมาเป่าเอา เดี๋ยวเราชมคลิปเราถ่ายเป็นคลิปไว้เหมือนกันนะคะ ที่คุยรายละเอียดกับคุณคุณตาหมอธรรมนะคะ ที่เป่าช้างในศูนย์คดเยอะๆนะคะ นี่นะคะ อ้อยที่เราไปตัดมาเราไม่ได้เอาให้พี่มีนากินนะคะ เอาให้แต่คุณแม่วันดี เพราะว่าท้องเสียห้ามกินอ้อยนะคะ ก็จะกินหญ้าได้แล้วก็กินต้นกล้วยนะคะ หายไวๆนะพี่มีนาขอบคุณมากค่ะ ได้พักผ่อนเต็มที่นะคะ หมอจากโรงพยาบาลท่านมาดูบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็คือเราก็แนะนำพี่เล็กไปแล้วนะคะ ก็มาดูตั้งแต่วันนั้นนะคะ ที่บอกว่าพักผ่อนน้อยนะคะ แต่ว่าก็คือว่า อันนี้ก็แล้วแต่ทางดุลพินิจของควานนะคะ มาอยู่นี่ก็ อยู่ไกลจากคอกนะคะ แต่ว่า คุณยายบอกว่าน้องตุลานี้ชอบลอดคอกออกมาเล่นกับพี่มีนาหลายรอบแล้วนะคะ ต้องไล่ต้อนกลับเข้าคอกนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะ พี่มีนาหายไวๆนะคะ แต่อยากให้น้องมีนากินยาต้านจากคุณหมอด้วยค่ะ จะได้ฟื้นตัวไว ขอบคุณที่แนะนำนะคะ ทั้งนี้เดี๋ยวเราก็จะบอก ทางควานอีกรอบนะคะ นี่เนี่ยค่ะ กินหญ้าได้แล้ว ถ่ายเป็นก้อนแล้ว นี่ค่ะ ถ้าอยู่กับคุณแม่วันดีนี้ก็คือถ้าหญ้าที่กองไว้นี่คุณแม่กินหมดเลยนะคะ เดี๋ยว ให้พี่มีนาพักผ่อนนะคะ มาดูฝั่งนี้ มาดูทางคุณแม่วันดีบ้างนะคะ ตั้งแต่เรามานี้ก็คือว่าทางควานได้ เอา หญ้าให้ประมาณ สามสี่ รอบแล้วนะคะ กินเยอะมากเลยค่ะ คุณแม่วันดี ก็คือว่าพี่เล็กจะออกห่างไม่ได้เลยนะคะ จะ อยู่ดูตลอดเลยนะคะ อยู่ดูตลอดออกห่างไม่ได้ เราชวนไปตัดอ้อยเหมือนกันค่ะ แต่พอดีพี่เล็กติดธุระก็เลยตัดมาให้เลยนะคะ เพราะว่า ต้องดูแลน้องตุลาก็ชอบออกรอดไปหาพี่มีนานะคะ ไปกวนพี่ ต้องให้พี่พักผ่อนนะคะ
ส่วนไข่เจียวมันดี กับ ต้มหอยตาเลย
ขึ้นมาเบิ่งนี่
อืม
เชื่อบ่ปีเดียวกับเฮ็ด
อ่าขึ้นมาเบิ่ง
เล่นกับพี่เล็กนะคะ
ยกขาไหมขา ขึ้นมาเบิ่ง
<laughs>
นั่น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  พูด เฮ้ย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 
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ไปอยากเล่นน้ำ
บอกเรื่องเลย
ไปใช่นั่น
ไปแล้วค่ะ
ไปไหน
เรื่องจริง
พี่ไปแล้ว
<laughs>
พี่แล้วพี่แล้ว เร็วไปยัง
มาแล้วค่ะ มาค่ะ
ตั้งกูใน
หายไวๆนะพี่มีนา น้องตุลาห้ามกวนพี่นะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี มากนะคะ
มันเปลือกมันหน่อยอยู่แต่มันอ้วน
สวัสดีตุลาน้อย อยากเล่นกับพี่หรือใช่ค่ะ อยากไปเล่นกับพี่ ไม่มีเพื่อนเล่น
ก้อยบ่ต้องลวก
ไปล่ะ
หืม ทักทายแม่แม่ เอฟ ซี หน่อยค่ะ ตุลา
ใช้พี่
รถถึงมาทำอะไรสุด
พี่เล็กนี่จะเฝ้าดูพี่มีนาอยู่ไม่ห่างเลยนะคะ จะเฝ้าทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เออ ควาญรักได้อะไรคะ
บอลโยคะครับ
โอ้ลูกบอลโยคะ
ไม่ใช่เล็ก
ให้พี่เล็กลองให้น้องเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอา
โยน ถ้าโยนแบบนี้ตกใจค่ะ
พี่เล็กเดี๋ยว
<laughs> โยนไม่ได้เลยนะคะ
เอาค่อยๆเอาเขาพี่
อ่า
ค่อยๆเอาเขาตกใจ
แล้วดีมันลบเลย เอาละเนี่ย โอ้ละ ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เล็กพาเล่นนะคะ
อย่างขาเบิ้ง
ทางนี้ก็ตกใจไปด้วยนะคะ
เนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ย อันนี้นะครับพอแล้ว เรือ มา
<laughs>
นี่กระจอก ทำมาเลยทำมาเลย
น่าจะกลัวหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
กลัวกลัวเดี๋ยว
ว้าท่านตาย คนพาเหรียญ
ต้องมีคนพาเล่น
เออ ไอ้ยังล่ะลูก ยังล่ะ นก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  เอาอีกแล้วเอาอีกนะ
เล่นเป็นแล้วหรือลูก ยังค่ะ น้องยังเล่นไม่เป็นนะคะ
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยไปไหน
<laughs>
ไปไหนไปไหนมันนี่เร็ว เฮ้ยมันเร็วเอาพอแล้วเนี่ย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  ไหลมาเลยไหลมาเลย เออไหลมาเลย
ให้นิ่งๆนะพี่
ไหลมาเลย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 
ต้องให้บอลนิ่งๆไว้ก่อนนะครับ กลัวกลัว
เอาอีกแล้ว เอามาพอแล้ว นี่มันเล่นกระจอกของอยู่แล้ว เฮ้ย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 โอ้ยหน้าคนเดียวเลย ไหนมา ไหนไหนไหนวันดีมึง
คุณแม่ <laughs>
เอา ไอ้พี่มันหน้าฟ้าหลิน
พี่มีนาหายยังลูกยังค่ะ พี่มีนายังไม่หายแต่ว่าก็กินหญ้ากินอะไรนะ กินนะคะ น้องตุลากินนมจากแม่จะได้ภูมิคุ้มกัน
ไหนไหนไหน
ค่ะยินดีมากค่ะ
มันใหญ่ผลป่ะ
ขอให้มีนาหายเร็วๆขอบคุณค่ะ
ย่านอยู่มันกล้าเลย ทำไมใช้ได้ยังสี่ละ
ปล่อยลมให้นิ่มกว่านี้นิดนึง มือน้องจะได้แตะแล้วนิ่มค่ะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้จะสั่นนะพี่ อย่าให้แม่ถึง
ได้ละ
คุณหมอทำมาเป่ายังคะ มาเป่าแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เรามาก็เจอคุณหมอทำเหมือนกันค่ะ หมอทำมาเป่าให้แล้ว เป่าสองวันแล้วหมอทำว่าดีขึ้นแล้วค่ะ เหลืออีกสองวันก็น่าจะ
ลูกอะ
ดีขึ้นมากหมอทำว่าเป็นแค่อาการเริ่มต้นนะคะ
อย่างนี้อย่าง เพราะว่าหูจักเนาะเขาหูจักเนาะเขาหูจักเนาะ มันดีโคตรเลยมันดี มันดี เดี๋ยวมาเนี่ยมันเหยียบไป
อืมเดี๋ยวคุณแม่เหยียบนะคะ
เฮ้ย
<laughs>
มันดีมันดีอะ
โอ้ เตะเลย ให้น้องมีนาหายไวๆนะคะ เป็นห่วงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยนะ
น้องมีนาอายุกี่ปีคะ สี่ปีแล้วค่ะ พี่มีนาหายไวๆนะคะ คนสวยจะได้ไปเลี้ยงน้อง น่ารักที่สุดขอบคุณมากค่ะ
มันก็เรื่องมัน อ่าเรื่องเรื่องหาตอนละหลายอย่างนะ
หมอมาเป่าแล้วค่ะ ดีใจขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ออกเดินคอกใช่ค่ะ เพราะพี่มีนายังไม่สบายนะคะ
นั่งต้องก่อนนั่งก่อนไม่ได้เหยียบดินพอ ให้เหยียบดินพอ เออแบบแบบ นอน นั่นบอก นั่นบอก ไปเบิ่ง
น่ารักมากเลยนะคะ
เออ เนี่ยเนี่ยไปหาพี่บ่ หนูหน่อย ไอ้เบิ่งขาบ่ นอนแล้วนอนแล้ว นอนซะ นอนลงเลยนอนลงเลยนอนลง
อืม
นอนลงนอนลง ไปมาเลยไหม
น่ารักมากเลยนะคะ
ไม่รู้ เอาลง เอาละหูลงหูลง หูลงนอนนอนลงดินอนลงนอนลง นอนลงมันเหยียบไหม ลงไม่นอน ที่นี่เลย จะตัดอ่ะ ฮัลโหล มา มา ห้อยห้อย ห้อย ห้อยโก้ดัก เอา เอา
พี่เล็กก็สำรวจดูช้างนะคะ จ๊ะเอ ตัวเล็กชอบมาเล่นตรงนี้นะคะ อืม
แยก ตอนที่เรียนเราคือ โลก มันเป็นด้านหาย ที่เป็นมือสั่น
ก็บอกพี่เล็กแล้วนะคะว่าให้เอาลูกบอลไว้ในคอก เดี๋ยวน้องตุลาก็เดินไปเล่นเอง แต่ว่าให้เอาไว้ไกลๆค่ะ อย่า อย่าให้คุณแม่ถึง จริงๆน้องอยากเล่นนะคะ แต่คุณแม่ทำเหมือนลูกบอลอันตรายนะคะ น้องก็เลยกลัวไปด้วย
แม่ซุ่มซุ่มไอ้ที่เขามันร่างอะไรยังไงต้อง
<laughs> จ้า เราต้องถ่ายอยู่ไกลๆนะคะ แต่เราต้องไม่สัมผัสตัวน้องนะคะ เพราะว่า เราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ น้องตัวเล็กด้วย กลัวติดเชื้อจากเรานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เราก็จะอัปเดตอาการพี่มีนาให้ดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ถ่ายถ่ายเป็นก้อนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ได้
ช่วงนี้ไม่ได้
แค่คนกินก็จะดีเนาะ
เอาไป
กินหอดได้กู ถ้าบ่กินแต่ว่ามันนุ่มเนาะ บ่ว่างที่เลย เต็มอยู่
เดินเข้ามาเล่นแล้วค่ะ
มันบ่ว่าง
อยากเล่นนะคะ แต่ว่าคุณแม่พา ก็เลยตกใจ
แม่มันมันไปงานแต่งของเขาตี
เล่นแบบกลัวๆกล้าๆนะคะ
คือดู
นี่นะคะ
เดี๋ยวให้ได้ตามให้หมดเลยไม่น่า
คนเป่าโดดอะไรอีก
ถ้าเดียวแต่ว่าตอน
ว่าเป่าจัง
เขาเป่าเช้าเย็นเลยนี่
ตอนนั้นมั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 นเศร้าไอ้สมุนไพรเราไปสั่ง
เป่า
ตัว
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ ที่
การเราก็
หมอทำ
กิน
สองแรกสองแรก ว่ากูตายยังล่ะ
มันบอกว่าที่บ่ได้ ขอบคุณครับที่สิจุกเก่ง ไปเอาเพียง
เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับนะคะ เอาอ้อยมาฝากคุณแม่วันดี เพราะว่าน้องขุนก็รออยู่ที่บ้านนะคะ เราก็จะไปพาน้องขุน ย้ายหลักไปออกทุ่งนานะคะ ขุนรออยู่บ้าน
อาย
ขอให้พี่มีนาหายไวๆนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นั่นนั่น นี่แห้งเลยสั่นเหรอ
อืมนะคะ